อ้าวเฮยโยสวัสดีครับพบกับมิสเตอร์เตะหรือยาครับ เดี๋ยวครับ เชิญขึ้นมา อ่า อ่าอยู่กับรายการของมิสเตอร์เตะหรือยาก็มีแขกรับเชิญคุณเบสเกมเมอร์อ๋ออย่าบวกอย่าบวกเอาบวกเบสเบสบวกเอาเบสบวกเอาอือ เอ้ยโย มาอาจสู้กับเทพโตกิโย เออตาย เออไม่รับหรอกไม่ต้องไม่ต้องรับวาร์ปนี่ครับอ้าวเวรกรรมแป๊บนึงกดผิด ไม่ต้องรับวาร์ปหรอกครับเพราะผมจะไปหาคุณได้แบบสบายมาก นี่มาแล้ว เฮ้ยอย่าใจเย็นๆโทษครับโทษครับคุณเบสเกมเมอร์ใจเย็นครับ อย่าไปอย่าไปเลย ไปแล้วครับโอ้ อุ้ยอย่ามวยเหรอมวยเหรอเบสเบสยังมวยเหรอโยมวยมวยเหรอมวยเหรอมวยเหรอเอามวยเหรอเอ๋เอ๋เอ๋เอ้ยมวยเอ้ยเอ้ยมวยวีเอสฟาเชอร์ มวยดาบมวยดาบจากน้องมวยดาบ มวยมวยมวยดาบ เอ้ย อะไรของคุณ ฮะพี่เบนเทน โอ้โหรออีก โอ้ยบังกันหำอะไรเนี่ยเออช่างแต่เราไม่เอาไปว่ะ ก็เราก็อยู่ในเซิร์ฟ Happy Night นะครับผมมาปอโนเอ้ยปอโหมดครับเหมือนของพี่คุณเออคุณเบสเกมเมอร์นะครับ ก็มาเล่นกับเขาครับ อ้าวเฮ้ยว่าอะไรจะเสร็จวะ ว่าอะไรจะถึงบ้านโอ เอ็ม อี สามสองหนึ่งแว็บ มาแล้วครับก็อย่าทำร้ายกันเลยนะครับก็นี่ครับ นี่ครับอืม โจโจนี่คือรายการนะครับ โจแล้วก็มีแขกรับเชิญนะอ่า T U T U I ป่ะใช่ป่ะครับคุณหันมาทางนี้หน่อยครับ อ๋อ T U I W Z ครับนี่ครับอืมเขาไปหาเพชรมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ คุณคุณไปหาเพชรมาจากไหนครับพิมพ์พิมพ์ใน Minecraft หน่อยครับ ไม่ไม่ไม่เห็นขึ้นมาเลยเลยตายตายหาเลยกูเอออย่าพูดคำหยาบครับมันไม่ดีต่อสุขภาพและของเด็กนะครับ โอ้อย่าพูดอย่างนี้สิครับมัน มันไม่ดีมันไม่ดีนะลูก ไอ้เบบ เฮ้ยทางลงโคตรลึกอะ ผมนี่ขาสั่นเลยไม่กล้าลงล้อเล่นขาขามันยังไม่สั่นเลยนี่หว่าเฮ้ย อะไรอะไรมาฮัมฮัมฮัม นี่เราฉลาดเราต้องลงไปอย่างนี้ นี่ ลาปิเหรอ ลาปิเลยเหรอ <laughs> ลาปิด อะไรเนี่ย อ่านี่ก็คือดันเจียนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยค่อยจบคลิป รับอะไรวะ โอ้โห ทำอย่างกับรับรับ ที วี เอ ไม่เป็นยอมรับไม่เคยเล่นแมคครับเลยใช่ไหมครับคุณสกายกิจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็คือโพโพนะครับ นี่ผมไม่หาได้ไม่ตั้งเยอะเลยแมปเนี้ยผมเล่นตั้งนานแหละแต่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็ความจริงผมออกรายการกับคุณเบสเกมเมอร์แล้วแหละแต่ว่า ไม่รู้นะท่านผู้ชมอ่ะอาจจะได้ยินเสียงผมคนเดียวหรือว่าคนอื่นด้วยอ่ะผมผมก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ ถ้าเกิดได้ยินเสียงแค่ผมคนเดียวก็เหมือนแบบผมคุยกับตัวเองอ่ะ ผมก็คุยกันในทอกับเพื่อนอ่ะ โอ้ยตกใจหมดเลย โจโดโดโด อุ้ยอยากอุ้ยให้เหรอจริงปะเนี่ย อุ้ยขอบคุณ ไปเอามาจากไหนอ่ะบอกหน่อยจี อุ้ย ขอบคุณ เฮ้ยตอบเลยสิไปเอามาจากไหน เฮ้ยกันจิ อ้าวไปเอามาจากไหนไม่ตอบอีก เฮ้ยไปเอามาจากไหน อ้าว พิมพ์ใน Minecraft หน่อยเอาเอาไปเอามาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเวลาไปขโมยเขามา อ้าวใครเนี่ยเฮ้ย skin นี้คุ้นๆ เฮ้ยไหนดูหน้าดิเฮ้ย จริงจริงเอ้ยผมชอบคุณอ่ะขอแต่งงานได้ไหม อุ้ย เดี๋ยวถามก่อนว่า คุณ เป็นผอ ยอ ผู้หญิงหรือ พอ ชอ แล้วก็นี่ โอ้ชิเออ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ใครเนี่ยอุ้ยน่ารักอะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อ้าวอะไรเนี่ย อันนี้อันนี้อาจจะสองคนนี้ก็ได้ เดี๋ยวถามก่อนนะ คุณ คุณที เออ <laughs> อ่าพิมพ์หามพิมพ์หาม อ่าพิมพ์ถามแล้วอ่า ผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดูดูดู หาผู้หญิงแต่งงานได้ครับเดี๋ยว โอ้ โอ้ชีสคุณเขาคุณมีแฟนได้ไงอุ้ยผมน่าประทับเอ้ยเอ้ยโทษโทษโทษ โทษ มาเอาเอาเหล็กมาให้ทำไมเนี่ยผมมีเหล็กเต็มตัวเลยนะเนี่ย อ้าวเออดีเนี่ยดูดิเนี่ยมีตั้งหกสิบสี่อันเนี่ย โอ้ เออ เอออะไรอ่ะอะไรอ่ะอยากโดนเหรอ อุ๊ยอ้าวอยากไฟ เนี่ยจริงจะหนีดิโทกากว่ะ จอย It's finally now เออเข้าถึงกับถอยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกเหรอกล้าบวกเหรอกล้าบวกเหรออะไรข้ามีตั้งหลายดาบแต่เอาดาบนี้ก่อนเออมันมันมันตีกลับได้ไงวะ อะไรเนี่ยเฮ้ยยิงโดนแฟนตัวเองอีก Fighting ย่อเออตายเลย โอ้โหมึงเล่นยิงอย่างนี้เลยเหรอ เล่นยิงปักอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยนี่ก็ไม่ได้อีกเลย หายไปไหนวะหายไปไหนวะ เดี๋ยวเปลี่ยนดาบก่อนนี่ดาบสังหารต้องพูดคนเดียวเงียบๆ เปลี่ยน นี่ใส่หมวกเลยเพิ่มพลังเพิ่มพลังแล้วแข็งแรง <laughs> กำลังสงสัยกำลังจีบหญิงกันอยู่ เฮ้ยไอไอไฟในห้าห้าห้าอยู่ไหน โธ่แค่นี้ก็หนี ถามก็เออไอที่ถามว่ามีกาหน้าไหม เขาตอบยังวะ เฮ้ยใครเนี่ยมันทีพีมากำลังคุยกับหญิงอยู่ E E P T อ่า เอาคุณเขามาแล้วคุณเขามายังมายังอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วบวกไหมเอ้ยโย อุ้ยตีไม่เข้าอ่ะอุ้ยมันตีเข้าอ่ะ โย โย โอ้ยอยากโดนใช่ไหมดาบนี้นั่นแหละครับโอ้ย อุ้ยโดนเพื่อนช่วยแล้วโอ้ยเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเล่นอย่างนี้ใช่ไหมต้องใช้อันนี้แล้วอืม อืมอืมนั่นแหละครับ นั่นเลยครับ ไม่ต้องมายอมเอาเลยโดนยิงใครยิงวะเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหยิงทำไม ยิง <laughs> ยิงทำไมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจบคลิปเลยเดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วก็มาอย่างนี้กัน อ่านี่คือ นี่ครับ เวลาของการแล้วก็ นี่แจกของนี่ปั๊มไม่ยอมนี่ยาพี่แจก แล้วก็ที่ของครับนะครับมีข้าวอาหาร ได้ครับ นี่ครับมีที่ของช็อปมากมายแล้วก็ประตูไปไหนก็ได้ครับไม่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 ไปไหนก็ได้อันนี้ประตูไหน <laughs> ผมไม่ได้ดูเอ้ยอะไรเนี่ย นี่อะไร back to spawn back to spawn กับกับ spawn เออกับ spawn กับ spawn เสาช่วงเวลาถึงแจกทองเหรอ เพราะนั้นก็